ใครที่หาผ้าแล้วตัดไม่ทันมีงานที่จะต้องไปเร็วๆนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นงานกฐินงานแต่งนะคะก็สามารถซื้อผ้าตัวนี้ของเพื่อนได้แค่ไปปรับตะขอแล้วก็สามารถใส่ได้เลยนะคะสีแรกนะคะเป็นสีส้มนะสีส้มเราก็แค่คือทางร้านจะแถมตะขอไปให้ตัวนี้ตัดอัดกาวเรียบร้อยนะคะคือพี่ๆเพื่อนๆสามารถเอาไป นุ่งได้เลยนะ เนี่ยค่ะ ก็สามารถติดตะขอตรงนี้แล้วก็นี่เพื่อติดตะขอไปให้แล้วแค่ติดตะขอตรงนี้อันเดียวนะคะว่าเรานุ่งไปประมาณไหนนะคะสีแรกนะคะเป็นสีส้มนะสีส้มเนี่ย ราคา690 บาทผ้าทุกผืนเป็นผ้าฝ้ายนะคะเป็นผ้าฝ้ายทอไม่ใช่พิมพ์ลายนะคะแล้วก็ตัดอัดกาวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สีแรกเป็นสีส้มนะเสื้อตัวนี้มีขายนะคะหน้าร้านมีอก38นะคะราคา890 บาทนะคะตัวนี้นะคะเป็นงานสั่งตัดเย็บเป็นไม่ใช่ผ้าโรงงานนะตัวนี้นะใครที่อยากได้ชุดนี้สั่งมาได้เลยผ้านี้นะคะสีแรกเป็นสีส้มราคา690 บาทนะคะสีต่อไปนะคะ สีต่อไปเป็นสีฟ้าค่ะ เป็นสีฟ้านะใครที่มีเสื้อสีฟ้าสีขาวสีครีมสามารถเอาไปนุ่งแมทได้เลยนะสีฟ้านะอัดกาวมาแล้วทุกผืนนะคะก็เป็นสีฟ้านะอีกลายหนึ่งนะคะเดี๋ยวเทียบสีให้ดูแล้วกัน ค่ะ ใครหาสีฟ้านะ แมทได้เลย ต่อไปนะคะเป็นสีเหลืองค่ะ เป็นสีเหลืองครีมครีมนะเดี๋ยวแม่นุ่งให้ดูดีกว่า แค่ไปใส่ตะขออันเดียวนะคะ แค่ไปใส่ตะขออันเดียวก็สามารถใส่ได้เลยนะ เนี่ยค่ะ ใครที่ หาผ้าที่แบบ ไม่ทันจริงๆนะคะสั่งผ้าตัวนี้ไปได้เลยนะตัดอัดกาวเรียบร้อยนะคะผ้าตัวนี้นะตัดอัดกาวเรียบร้อยแล้วสามารถนุ่งได้เลยนะ สีเหลืองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีชมพูนะ ตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะ ใครมีเสื้อสีนี้สามารถสั่งได้เลยนะสีชมพูนะคะ ต่อไปเป็นสีม่วงค่ะ เอวสามารถได้ถึง46นะ สีน้ำเงินนะตัวนี้นะ เป็นลายขอพระราชทาน นะคะ เดี๋ยวนุ่งให้ดู สามารถ เอวได้ถึง46นะ เนี่ยค่ะ วัดแล้วก็แค่เอาไปติดตะขอสามารถนุ่งออกงานได้เลยนะตัวนี้แล้วก็งานดีด้วยตัดอัดกาวเรียบร้อยแล้วนะคะ690 บาทเท่านั้นนะคะสีน้ำเงินนะตัวนี้นะ ออกกลมนะแล้วก็สีสุดท้ายนะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะแมทกับเสื้อม่วงก็ได้เสื้อชมพูก็ได้นะเดี๋ยวไปเอาเสื้อชมพูให้ดูดีกว่า สามารถแมทเสื้อชมพูได้เสื้อม่วงได้นะคะตัวนี้จะเข้ากว่า สามารถแมทกับเสื้อชมพูก็ได้นะใครที่มีเสื้อชมพูนะสามารถแมทได้เลยนะคะสนใจทักกันเข้ามาได้เลยราคา690 บาทเท่านั้นนะคะตัดอัดกาวแล้ว สามารถเอาไปถึงก็แค่เลื่อนตะขอนะคะมันเป็นทรงป้ายตะขอนะคะสามารถติดตะขอได้เลยวันไหนอ้วนหรือผอมสามารถปรับตะขอแล้วก็นุ่งได้เลยนะคะสวยมากๆเลยค่ะสนใจอย่าลืมดู EP นะคะด้านนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะกดหัวใจไว้นะคะจะได้ไม่พลาดผ้าสวยๆจากทางร้านค่ะ